หลังจากที่ศาลตัดสินให้หยางฮยอนซอกจำคุก 3 ปีก็สะเทือน YG Entertainment เลยค่ะคดีที่หยางฮยอนซอกโดนเนี่ยก็คือไปข่มขู่คนอื่นค่ะรายละเอียดมันก็ประมาณว่า
ค่ะ ค่ะ
BI เนี่ยเขาได้ใช้ยาเสพติดแล้วก็มีผู้แจ้งเบาะแสแต่หยางก็คือไปแบล็กเมย์นะคะแล้วก็ไปขู่คนที่แจ้งเบาะแสคนนั้น
แต่
ก็เลยมีเรื่องกฎหมายแล้วก็โดนคดีไปด้วยเลยค่ะ
อืม
เอาจริงๆ ถ้าถามว่าเรื่องนี้มันดูเป็นไปได้จริงไหมมันก็ดูเป็นไปได้ยากอยู่นะเพราะว่าจากที่ดูข้อมูลรวมๆในตอนนี้เนี่ยหยางเหมือนจะถูกใส่ร้ายมากกว่า
นะ
ยังไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องของการพิสูจน์แล้วก็เรื่องพวกกฎหมายนะคะแล้วก็ปล่อยไปก่อนดีกว่าทีนี้มาพูดถึงสถานการณ์ที่
ว่า กว่า
YG Entertainment กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้หนึ่งเลยที่ข่าวดังที่สุดในโลกและตอนนี้ก็คือ
นี้
blackpink ค่ะ blackpink มีแนวโน้มว่าจะไม่ต่อสัญญาทั้งวงนะคะ ถึงแม้มันจะมีบางสื่อออกมาบอกว่าโรเซ่ต่อกับ YG แต่นั้นก็เป็นแค่ข่าวลืออยู่ดี รวมถึงเรื่องที่เจนนี่กับจีซูจะไปเปิดค่ายของตัวเองเนี่ยนี่ก็เป็นข่าวลือเหมือนกันค่ะ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะคะ เพราะว่าสัญญาของ blackpink เนี่ยจริงๆมันหมดไปตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว แต่นี่ผ่านมา 2 เดือนก็คือยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย การแถลงการเนี่ยมันยืดเยื้อออกมามาก YG บอกแค่ว่าตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่เป็นเดือนแล้วนะคะ
เป็น
ตอนนี้น่าจะเจรจากันยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ สิ่งที่ทำให้ Blink ไม่เหงาอยู่ดี เพราะ LISA ก็ได้ไปโชว์ที่คาบาเร่ ส่วนเจนนี่ก็ได้ออก You and Me จีซูเองก็ได้รับบทเทพธิดาในละครเรื่องใหม่ของเกาหลี
จี
และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แฟนคลับก็ได้เจอโรเซ่ที่สนามบินเหมือนกันสรุปก็คือสี่สาวยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ
สรุป
แค่ไม่เคลื่อนกับ YG เท่านั้นเองโอเค
โอ
งั้นเราไปต่อกันที่ประเด็นที่ 2 นั่นก็คือ Big Bang Big Bang คือวงระดับตำนานของ
แง
YG นะคะ ซึ่งตอนนี้member ทั้งหมดก็ได้ออกจาก YG เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดก็เป็น G-Dragon นะคะ ที่ได้ออกไปเซ็นสัญญากับค่ายใหม่
สรุปสถานการณ์ตอนนี้ของ YG ก็ค่อนข้างลงเลยแหละค่ะ
เพราะเรือใหญ่อย่าง Big Bang แล้วก็ blackpink เนี่ยค่อยๆหายไปแล้ว ดังนั้นจะเป็นวงอะไรต่อล่ะที่จะมาแบก YG แน่นอนค่ะ
แน่
แฟนคลับหลายคนเห็นพ้องไปในทางเดียวกันว่านั่นต้องเป็น Baby Monster แน่นอนแต่เรื่องนี้มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ
แต่
เพราะว่า BAEMON ยังไม่เดบิวต์สักทีคือถ้าใครไปดูตอนที่
คือ
YG โปรโมท BAEMON แรกๆเนี่ยมันผ่านมาเป็นปีแล้วนะคะคือแฟนคลับก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับการเดบิวต์ช้าหรอกค่ะ
นะคะ
แต่ว่าถ้าสายไปกว่านี้กระแสอาจจะตกได้ซึ่งตอนนี้นอกจาก
ซึ่ง
TikTok แล้ว BAEMON ก็ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเลยนะคะ ใน YouTube ก็คือไม่มีมาอีกเลยความหวังรุ่นต่อไปของ
ความ
YG ก็คือ BAEMON แต่ถ้าเดบิวต์ช้าเนี่ยหุ้นอาจจะตกลงไปกว่านี้อีก เพราะสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยหุ้น YG ตกลงอย่างมาก แล้วก็นักลงทุนก็ไม่ค่อยเล่นด้วยแล้วพอมาบวกกับสถานการณ์ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ
ยิ่ง
ก็คือหนักกว่าเดิมอีก เรื่องคดีของหยางฮยอนซอกเนี่ยก็จะมีอีกทีในวันที่ 8 พฤศจิกายนปีนี้จะนัดกันอีกทีนะคะ
เขา
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยก็ค่อยมาดูตอนนั้นละกัน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องไม่ให้ความสำคัญกับหยางขนาดนั้นด้วยหยางเป็นใครคำตอบก็คือหยางฮยอนซอกเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ดูแลควบคุมเกี่ยวกับ Baby Monster ทั้งหมดเลย พูดง่ายๆว่าคนที่จะให้ BAEMON ได้เดหรือไม่ได้เนี่ยก็คือหยางนี่แหละค่ะ แต่ถ้าหยางยังติดคดีอย่างนี้ต่อไปนานๆมันก็คงไม่ดีกับน้องๆแน่ๆมารอเอาใจช่วยนะคะ
ก็
ไม่ว่าหยางจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยหรือว่าไม่กลับมาอีกแล้วเขาคงมอบหน้าที่ให้คนอื่นแหละ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็คือการสรุปสถานการณ์ YG นะคะ ถ้าเกิดทางค่ายมีเรื่องอะไรอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ยเราจะเอามาสู่ให้ฟังนะคะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ